ตอนนี้นะคะอยู่ในสายกับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะนายสุพลศรีทับทิมสวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะเช้าวันนี้มีอะไรมาพูดคุยกันบ้างคะ
ครับผมช่วงนี้อากาศ ค่อนข้างเย็นนะครับแล้วก็บางเมื่อวานอุ่นขึ้นวันนี้เย็นลงไปอีกแล้วนะครับเพราะนั้นก็ ท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับยังไงก็สวมใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่นร่างกายไว้นะครับเกรงว่าจะไม่สบายกัน ครับสำหรับสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ออกสู่ตลาด วันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ ข้าวนาปีนะครับซึ่งออกสู่ตลาดมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็น่าจะเป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับของข้าวนาปีที่ พี่น้องเกษตรกรเก็บออกสู่จำหน่ายในตลาดนะครับเนื่องจากเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกรเก็บเกี่ยวได้เร็วนะครับก็เป็นรถเกี่ยวนวดก็ทำให้ พักเดียวก็เกี่ยวหมดนะครับ ในส่วนของ ข้าวเปลือก นาปีเกี่ยวสดนะครับก็ข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสด 8,000 ถึง 8,700 บาทต่อตันหรือว่าต่อเกวียนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ข้าวแห้งความชื้น 15% 9,500 ถึง 10,000 บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสดนะครับก็ในส่วนของ เกี่ยวสด 9,500 ถึง 10,000 บาทต่อตัน ข้าวแห้งความชื้น 15% นะครับข้าวเหนียว 12,500 บาทต่อตันนะครับในส่วนของ มะลิ 105 นะครับ เกี่ยวสด 11,500 ถึง 12,000 บาทต่อตันนะครับข้าวแห้งความชื้น 15% สำหรับมะลินะครับ 13,500 ถึง 13,700 บาทต่อตันนะครับในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผลผลิตออกสู่ตลาดหมดแล้วช่วงนี้ก็มีบางพื้นที่ก็กำลังเพาะปลูกข้าวโพด ฤดูแล้งหรือว่าข้าวโพดหลังนานะครับ ในส่วนของราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักชีลาว 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตแดง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียวนะครับ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว 22 ถึง 23 บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของ กะหล่ำ 7 ถึง 8 บาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำดอก 16 บาทต่อกิโลกรัม ลุย8บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ในส่วนของ แตงกวา16ถึง18บาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคง78บาทต่อกิโลกรัม หมูชำแหละเนื้อแดงก็130ถึง150บาทต่อกิโลกรัมสามชั้น170ถึง180บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสัน160ถึง170บาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของไข่ไก่นะครับนี่ก็ราคายืนมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ไข่ไก่เบอร์0 5บาทถึง5บาท10สตางค์ต่อฟอง เบอร์1 4บาท70ถึง4บาท80สตางค์ต่อฟองเบอร์2 4บาท50ถึง4บาท60สตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์3 4บาท30ถึง4บาท40สตางค์ต่อฟองนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ขอบคุณท่านพาณิชย์มากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ